ต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 8 นะครับ อาจจะไม่ได้เจอกันหลายวันนิดนึงนะฮะ วันนี้ EP ที่ 8 นะฮะ ก็จะมาพูดเรื่องคิดถูกคิดบวกคิดใหญ่นะครับสำหรับผู้ฟังที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ลองคิดตามกันไปนะครับว่าวันนี้เวลาเราเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีวิธีคิดที่จะต้องช่วยเราในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตของเรานะครับ มันก็จะมีหลักการหรือว่าหลักคิด ตามนี้ด้านบนฮะก็คือคิดถูกคิดบวกคิดใหญ่นะครับ อันนี้ลองให้ทุกคนลองคิดไปตามๆกันก่อนนะครับ เรื่องของการคิดเนี่ยให้ถามทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับว่าคิดว่าคิดถูกคิดบวกคิดใหญ่ ทั้ง3วิธีคิดเนี้ยจริงๆมันสำคัญนะฮะมันสำคัญ แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่สำคัญก่อนนะครับสำคัญก่อนไม่ใช่สำคัญกว่านะครับสำคัญก่อนอันดับแรก ทีนี้เดี๋ยวรักเองก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ สมมติว่า <coughs> ในบรรดาเราเคยน่าจะได้ยินนะฮะคนชอบพูดว่าคิดบวกสิ คิดบวกเนี่ย สมมติว่าเรา เลือกที่จะทำงานใดงานหนึ่งนะฮะแล้วเราอยากจะประสบความสำเร็จนะครับให้เราจินตนาการภาพอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราเป็นคนประเภทคิดบวกนะฮะคิดบวกก็เหมือน เราเนี่ยขับรถยนต์นะฮะตั้งใจจะไปเชียงใหม่นะครับแต่ไม่มีแผนที่ไม่รู้ทางไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเส้นทางเชียงใหม่แต่เป็นคนคิดบวกนะคิดบวกก็คือเดี๋ยวถามทางไปเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยว ขับไปเดี๋ยวมันก็ถึงนะฮะทีนี้คนคนนี้เนี่ยก็จะขับรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ บางไปเจอป้าคนหนึ่งนะครับป้าคนนี้ก็บอกขึ้นเหนือไป เลยจังหวัดลพบุรีขึ้นไปนะ <coughs> เลยจังหวัดอยุธยาขึ้นไปพอขับไปถึง แถว เลยอยุธยาไปปุ๊บจะไปถึงแถวชัยนาทนะฮะแถวชัยนาท <coughs> ก็ไปเจอลุงลุงบอกให้เลี้ยวขวา เจอลุงนะบอกให้เลี้ยวขวาเราก็ยังคิดบวกไม่เป็นไรถามทางไปเรื่อยๆนะฮะถามทางไปเรื่อยๆพอ บอกเลี้ยวขวาลุงบอกให้เลี้ยวขวาเราก็เลี้ยวขวาตามนะพอเลี้ยวขวาตามไปปุ๊บนะครับ ก็ วิ่งไปไกลเลยวิ่งไปไกล เมื่อคิดบวกไม่พอบางคนนะครับคิดใหญ่คิดใหญ่ก็คือเหยียบสปีดเหยียบรถอะแบบเต็มคันเร่งเลยฮะเหยียบปกติตอนแรกเหยียบ80นะฮะกลายเป็นเหยียบ180เพื่อให้ถึงที่หมายไว แต่พอเหยียบไปปุ๊บกลายเป็นว่า ไปถึงจังหวัดขอนแก่นครับ <laughs> ไปถึงจังหวัดขอนแก่นนะครับเอาเนาะ อันนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นข้อคิดนะครับว่า ก่อนที่เราจะลงมือทำหรือเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องตั้งต้นที่การคิดถูกก่อนนะครับไม่ใช่คิดบวกแล้วก็คิดใหญ่นะฮะคิดบวกคิดใหญ่เนี่ยมันเหมาะสมกับในลู่ที่ถูกทางหรือว่าในลู่ที่ถูกต้องมันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นแต่อย่าลืมคำว่าทิศทางเนี่ยสำคัญกับความเร็วเสมอนะครับทิศทางสำคัญกับความเร็วอย่างบางคนเนี่ยต้องการที่จะ เหมือนร่ำรวยมั่งคั่งนะครับก็พยายามเร่งทำอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าในเงินสี่ด้านเองตามด้านล่างนะฮะก็พยายามขยันทำงานอะไรเต็มที่มันก็เหมือนเป็นการคิดบวกกับคิดใหญ่ซึ่งผิดทิศผิดทางนะฮะการทำงานฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับเพราะว่าขณะที่เรานอนฮะเราก็ไม่ได้ตังค์นะที่เราได้ตังค์เนี่ยเป็นเพราะเงินเดือนนะครับหรือว่าเราป่วยนะฮะเราทำงานไม่ได้เราไม่ได้ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดถูกก่อนคิดถูกก็คืออย่างเช่นเราจะไปเชียงใหม่เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเชียงใหม่เนี่ยจุดหมายปลายทางคือไปทิศไหนนะฮะก็ต้องขึ้นเหนือไปอย่างเดียวถ้าเราเริ่มต้นจากที่กรุงเทพใช่ไหมครับพอเราตั้งทิศถูกว่ามันต้องขึ้นเหนือเนี่ยเราก็ค่อยคิดบวกนะฮะเราก็ค่อยคิดบวกนะฮะแล้วถ้าเกิดเราอยากไปเร็วขึ้นเราก็ค่อยคิดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องคิดให้ถูกก่อนก็คือถูกทิศถูกทางนะครับอย่างใครเนี่ยต้องการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยก็สามารถที่จะแบบสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าบางทีการที่เราเลือกแบบคิดบวกกับคิดใหญ่อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกทิศถูกทางนะครับ